ช่วงนี้ต้องเก็บตังค์ไว้ก่อน อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่ไม่นอน
อ๋อ
ใช่
เผื่อ เผื่ออาจ้าง อ่า อะไรบอยๆนะไอ หนุ่มชงเหล้าไง
อ๋อ
เออ pretty boy
อืม
ก็จ้าง pretty boy มาชงเหล้าให้เจ๊เจ๊ปาร์ตี้เท่าหน่อย
ติปจากครั้งละเท่าไหร่ดีพันสองพันอะไรเงี้ยยัดเข้าไป
โอ้ ทำไมมันก็จะบอกว่านอกเวลางานเท่าไหร่คะน้องก็บอกไปเลย
เชด <laughs> ทำไมมันร้ายจังเลยวะเพื่อนเรา เฮ้ยนายนายอย่าเอานิสัยนายมาใช้กับเราดิ
ไม่อะปกติจ้างสาวๆมาฮะสาวๆก็จะบอกว่า พี่รับงานบ้างไหมเนี่ย พี่ไม่รับพี่มีครอบครัวแล้วครับพี่รักเมียครับ
อื
ก็บอกไป
ม
ยังไงอะ
แล้วเราในใจอ่ะแล้ว
ดูหลอกไปเยอะปะ
<laughs> ดูหลอกลวงอ่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่
<laughs> จบแล้วที่จ้างมาไม่ใช่หรอกอยากให้เพื่อนสนุกไงเห็นอัพสนุกเห็นนัดสนุกก็พอใจแล้วไง
อันนี้อ้างเพื่อนแน่นอน
แต่ดึกๆมาเรานัวเราเมาแล้วเรานัวแรกๆก็ทำเป็นสุภาพบุรุษอ้าวไปนั่งกับพี่เขาเลยครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แม่แล้ว
เจ้าขึ้นลายแท้
เอาเพิ่งรู้ดิ
รู้มานานแล้วแต่ไม่พูด
แค่ช่วงเนี้ยมีมุมดักๆไหมเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อะไรไม่มีหรอก
เมามอยให้ฟังหน่อยดิ
ไม่มี มีอะไรล่ะดักๆอะอะไรอะ
สักเรื่องดิ
ก็
อ่ะ
ก็ไม่มีไง
something อะ something อะ
ไม่มี
เหรอไม่มี something มีแต่
ใช่
something เลยใช่ไหม
เอออืมอย่ามาหลอกถามนะมาบอกหน่อย
เล่าให้ฟังหน่อยเหรอบ้างอยากรู้อยากรู้
ไม่
อืม